ฮะ
ได้ อย่าเพิ่งโดดดิไอ้หนู
มึงพอยัง มันพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ไม่ ได้เล่นกับพี่เลย
เราค่อยเล่น
ใจอ่ะ
แกไปกัน เมาแล้วน่ะอะไรของมึงวะ
เอาไปเอาน้ำมายังจะมอบน้ำเนี่ย
ไปเอาน้ำมาไปเนี่ยเดี๋ยวจะหนีกลับแล้ว หมดหมด
พี่น้ำเปลี่ยนตัวเลยอ่ะ
พอเล่นแรกๆจะสู้อยู่
น้องกูไม่เอาอะไรแล้ว เอาอะไรจะเป็นการที่เลย ให้มันสมที่เหนื่อยหน่อย
เออ
ให้มันสมกับที่เหนื่อยแรงหน่อยสิ
ได้อยู่
เหนื่อยขำ
เหนื่อยขำเหนื่อยตี
ชนะเป็นเบาหวาน
หมดจริงจัง
ไอ้มุ้งมันกินเบียร์
เฮ้ยตายแล้ว ความรักไม่ช่วยเหรอ รักไม่ช่วยอะไรเหรอ
ช่วยยังช่วยไม่ได้แล้วหลายเกม
ไม่ไหวแล้วนะคะ
มีแรงที่ไม่ได้ตีนาน ตีติดต่อกัน
ถ้าจะให้แรงอยู่ พี่ทำงานเรา พี่ไปทุกวัน มีวันเว้นวันแต่ว่า เยอะมาก
ถ้าตีติดต่อกันคือแบบรู้สึก ไม่ได้
ไม่เพราะเอง วิ่งตลอด
โอ้ย ไม่ไหน 35
เท่าไหร่นะสาม
ไม่เป็นไรผมไป
โอ้พี่ก้อยเท่าไหร่
ไม่กินต่อไม่ได้กินแบบ ทาน้ำเลย โอ้ยอีพออีแม่
โอ้ยหมดหมดหมด
มาต้องมาเสียงเหรอไม่ได้ไม่ได้ อาเล่นกับพี่สักเกม กับพี่เมย์
ดูเห็นรองเท้า
ไม่เห็น
จะเต้นบัลเล่ต์แล้ว
ตามเมื่อกี้เล่น
จะหมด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 ของแท้
คือแบบ เองต้องไม่หัดวิ่งหมุนเพราะว่าถ้าเองวิ่งอย่างเงี้ย เองขาสั้นใช่ไหมเองจะเหนื่อย
แรงมาก
เข้าใจปะมันอย่างเงี้ยมันกระชากกลับกระชากกลับกระชากกลับมันเหนื่อยเองต้องแบบสลับอะสลับหน้า
ไม่ไหว
เข้าหน้าแล้วเพื่อนก็จะลงมาหลัง
ถ้าเหนื่อยก็ออกไปนอกสนามนั่งแป๊บ
ประมาณนั้น
ก้อยหนึ่งสองสาม สลับกัน
สลับกัน
เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยผมจะไม่ได้ค่อยฝึกลูกอื่นไงถูกไหมแต่ถ้าหมุนมันจะมีลูกไปทางนี้ทางขวานะแล้วก็หมุนลงมาสไลด์หลัง สไลด์สไลด์สไลด์ตีหลังอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราขึ้นเงี้ยมันก็จะเป็น pattern เดิม เรียนเยอะเรียนเยอะบอกเลยถ้าเขามีสอบ
ก็ดี
ที่น่าจะประมาณมือสี่อ่ะบอกเลย
ปัจจุบัน
อะไร เอ
มือสี่มือสูงสุดของประเทศไทย
เหรอ ไม่เอาเอเหรอไม่เอาเอเหรอ
ก็ที่ของเรา ถ้าจะแข่งกันทำได้อย่างไรที่ยากมากเลย กูแค่ทำไม่ได้เฉย
พี่ชม
ก็คือในหัวนี่คือแบบ
รู้หมด
เป็นแผนเลย
รู้หมดแต่ทำไม่ได้แค่นั้นเอง
พี่วง
ยัดเออเป็นแนวผู้จัดการ
รู้หมดแต่ทำไม่ได้แค่นั้นเอง
เป็นโค้ชได้เป็นโค้ชได้ โค้ชได้
แต่ฟังรู้เรื่องของพี่วงนะครับ
พี่วงพูดไม่รู้เรื่องเล่นไม่รู้เรื่อง
ทำได้ ถ้าอย่างนั้นบอกไม่งงมากบอกเนี่ย นี้บอกเนี่ยเข้าใจ ถ้าบอกแบบบอก ว่าใช้เขาบอกคนเก่ง ซึ่งเราไม่ได้เป็น คือไม่อยากตีคอร์สอะไรนะเป็นคนที่สูง เราจะบอกว่าส่วนสูง นี่ มันจะบอกทีละอัน เขาบอกไหนอยากรู้ว่าทำได้ไหม พี่ไม่รู้ใช่ไหมเขาจะมีสไตล์ของคนเก่ง ซึ่งกูทำไม่ได้ เวลาแข่งแล้วหัวพี่รันเลยนะแบบ เป็นแบบกูจะวาง แล้วเอาต้องงัดมาอย่างนี้อย่างเงี้ยตกไม่ตีหัวเป็นอย่างนี้เลย
แรงไม่หมดแล้ว
เวลาแข่งหัวไม่วิ่ง
เหรอพี่คิดตลอดเลยนะ
หัวไม่วิ่งขาก็ไม่
โอ้พี่แหม่ม
พี่บอกว่าทำไมเวลาแข่ง
ไลฟ์จนแบตพี่แหม่มหมด
แบตหมดแล้วเหรอ
ก้อยเองนะ
หมดเลยค่ะ จริงนะ ผลแล้วอีกเปล่า
หัวไม่วิ่งเลยจริง
เหรอ
แต่ว่าพอมาตีเกมนี้โคตรวิ่ง
ทำไมอ่ะ ไวของร่างกายมันใช้สมอง
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ
26
เวลาตีแข่งแม่ง
27 28
แบบ
27 28
อ้าวไม่ได้เสียงวันเสาร์ที่แล้ว
เสาร์อาทิตย์ค่ะ27 28ก็เสาร์อาทิตย์หน้า
อาจจะเจอพี่มันแข่งเลยนะ
7 8
โอ้อาจจะเจอมันแข่งเลยนะคะ
อย่าไปซ้อมเยอะ
มาวันนี้จบเลยนะ
อย่าไปซ้อมเยอะ
พี่กับพี่เดือไม่ได้ซ้อมมาสักครั้ง
เก็บแรง
ดีแล้วค่ะ
เก็บแรง
คนจะเล่นด้วยไม่เคยซ้อม
จริง
ไออูก็ไม่ค่อยได้มา ไม่แต่ว่าเราเคยเล่นกันอยู่แล้ว
อย่าไป
เก็บไว้เก็บแรงไว้
ไม่เป็นไรหรอก ไม่มันอยู่ที่แก้หน้างานนะเวลาแข่งบอก
ใช่มันอยู่ที่คู่แข่งมันอยู่ที่เลย
ไม่ถ้าเราอ่านอย่างเงี้ยเราดูปุ๊บอย่างพี่ก็จะคุยกันก่อนว่าใคร ฝั่งนู้นน่ะจะเอาใคร ต้องจี้เป็นคน
แต่นี่จี้ไม่ลงไง
ก้อย ก้อยอุ้ม
ใช่
ก้อยอุ้ม หาก้อยกับอุ้ม อุ้ม อุ้มอุ้ม
อุ้มนั่งอยู่กัน
ไปเจอกันในหนัง เล่นใครเล่นมัน
เล่นไปกับหนุ่ย
ลงเลยเหรอหรือว่า
ลงเลยลงเลย
ลงเลย สารวัตรขึ้นสารวัตร
จะตายก่อนสู้
เมื่อกี้จะหนีขึ้นหน้าเขาไม่ให้ขึ้นไง
ลูกเมื่อกี้ก็ไปแล้วเหรอ
ก็ชากไปหลังเขาเลย
ขึ้นเลย
โอ้ยเสื้อขาวตีโอ้ยไม่ไหวอ่ะเสื้อขาวอ่ะตีเบามากเลยอ่ะ
วันแข่งผมจะหนีขึ้นหน้านะพี่ก้อย
ไม่ไหวก็บอกวันแข่งเนี่ยตอนนี้คิดเลยว่าไปทำผมอะไรดี
อันนี้ไม่ได้คิดเรื่องนี้
วันแข่งพี่มีตรวจเวรด้วยอันไหนที่พี่หายไปก็แสดงว่าพี่ไปที่ทำงาน
ฮะ
เข้าเวรหมดนะ
อาจจะได้กลับเร็วก็ได้
ไม่หายจะไม่ผ่าน27เขา28เวร
พี่ก้อยยังไม่หมดได้ไงอ่ะ
สบายใจ โอ้เมื่อกี้มีแต่คนไหม
คุณเขาเป็นสารวัตรนะคะเขาเป็นมือชนะเลิศของตำรวจ
เมื่อกี้เนี่ย
ตีฮะ
ทำร้ายน้องฝนมากเลยนะ
ใช่ตีหาแต่พี่อ่ะ
เขาวิ่งจับผู้ร้ายมาตั้งเท่าไหร่
เขาไป
เขาเป็นแชมป์เขาเป็นแชมป์ของตำรวจใช่ไหม
รองอันดับ
รองอันดับหนึ่งของตำรวจประเทศไทยเลยนะ
ประเทศไทยเลยเหรอ
ประเทศไทย มีอยู่สองทีม เขาเป็นรองแชมป์
โอ้โหเปียกเปียกทุก
เขาคู่ใครคู่เบียร์ปะ
ไม่
ตัว
คู่อดีตทีมชาติ
อ๋อ เป็นตำรวจ
เพราะว่าเป็นตำรวจ
เอาไว้หมด
เออเอาเลยจ้ะ
โทษค่ะ เอาไว้ช่อง
ชาตินี้แหละ เฮ้ยเน้นปากไป ตีตั้งใจตีหน่อยเรามืออ่อนแล้วก็เล่น ใครจะให้เล่นด้วย
ให้คำเดียว
เน้นโชว์นมเน้นอะไร
ได้เซ็กซี่อ่ะโอ้ยนานโชว์เลย
ใหญ่ไหวพอง
เขาจะแต่หัวเนาะไม่ใช่นมเนาะ
ไอ้มุ้งกดแล้วเนี่ยไอ้มุ้งเห็นไอ้มุ้งกดแล้วเนี่ย
หาเพื่อนกินเบียร์
ใหญ่ไหวมุ้ง นี่เกลียดว่ะเลยเมียมึงโชว์นมอยู่นะ
อาปากค้างอยู่พี่เตยบอกอาปากค้างอยู่
ปากค้างอยู่
มัวแต่โชว์นมเขารอตี
ผมวิเคราะห์แล้วพี่ สองกระป๋องนะทำให้เราตีดีขึ้น
โอ้โหถ้าวาน
ถ้า3-4เราจะตีเป็นเป็ดเลย เมื่อกี้ผมลองแล้ว
ทำงานทดลอง
โดนพี่น้ำไล่ออกมา
แข่งเองก็สองกระป๋อง
การ
นะ
เมื่อกี้เขียนพี่เตยอ่ะหนักกว่ากันนี่
หนักกว่าอีกเหรอ
ตีไม่ได้เลย
ตีไม่ได้แล้วกูเหนื่อยแล้ว
ตีไม่ได้เลย
โดนแล้ว
เต็มขาดมากอ่ะเมื่อกี้
ไม่พี่แต่เมื่อกี้ผมสองป๋องคือผมไม่ไหวแล้วนะ
ไอ้น้ำทำเพลงมึงแล้วนะ
ผมตีไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้ผมก็บอกพี่น้ำไม่ได้พี่ผมตีไม่ได้วะ เพราะมันตีไม่โดนอ่ะพี่มันไปไม่ทัน
น้ำกี่ป๋องอ่ะ
สามถ้าเรียนไม่หมด
เมื่อกี้แบบลูกก็ช้าตัวก็ช้าช้าไปหมด
กลับเมื่อเราพร้อมอะไรเงี้ย หนักแล้ว
เราเป็นคนนี้ การฉลาดไหมล่ะถ้าเป็นการถ่ายเขาพี่แป๊กจะไม่เชื่อ
มีการพูดกับทุกภาษาด้วยวะ
ก็ถ้าเป็นเขาส่งนะพี่แป๊กจะไม่เชื่อพี่น้ำ ไม่เป็นไร
อันนี้อัดวิดีโอไม่ใช่ไลฟ์สด
ซ้อนแผนให้อีกที เอามือถือคอมถ่าย เป๊ะเลย
พี่แป๊กไม่เชื่อเลยเขาไม่เคยถ่าย
ไม่แน่ไม่แน่ ถ้าเป็นเขาถ่ายพี่แป๊กไม่เชื่อแน่นอน เพราะว่าความน่าเชื่อถือ
กูเกลียดสีไม้มึงมากเลยสีชมพู
แป๊กหลับไปแล้วป่านนี้ขอกลับไปทำงานสภาพไม่น่าทำ สภาพน่าจะหลับ คนอื่น
สภาพเราจะนั่งยืดอยู่ เราตีหมูแต่ไม่ได้ตีแบดอีกแล้วเนาะ
จริงๆมันไม่จำเป็นต้องแบบ
ปวดหัวเว้ยเดี๋ยวนี้
ต้องไปขึ้นเอง
เนี่ยเขาหลังไม่อยากไปตี
ตีของหัวเลย
คัน
คันมือเปิดซิตี้แล้ว
น้องโทรตามมันไลฟ์เลยหยุด
หน้า
ไลฟ์มันเลยหยุด
พี่น้ำ
แต่พี่ว่าเป็นเตอร์
เขาลง VS
ในการ
อ๋อ เออก็ลงก็ตีดีอยู่
ดีๆผมบอกแล้วอุ้มกับแฟดตีดีแต่แฟดน่ะประมาณไม่
พี่ใช้วิกเตอร์ตัวแพ็ค 300 กว่าบาท
ตัว300 กว่าบาท
หนักมากอุ้มเมื่อกี้นะ
อันที่แมทมันก็ประมาณ 290 300ป่ะ
ไม่แต่ก่อนเราเคยตีกับแฟกแฟกยังไม่ขนาดนี้เนาะ
แต่พี่ประมาณ 300 แต่ตอนนี้ตก
แฟดหนักนะนะ เมื่อกี้ถือว่าแฟกหนักอยู่นะ
300 นิดๆอ่ะพี่ว่ามันดีกว่า
แฟกหนักผมบอกแล้วแฟกหนัก แล้วแฟกหนักกว่าผม
เออพี่กำลัง
แต่อุ้มมือเอสเลย
อันนั้นคือเอ็นวิกเตอร์
เมื่อกี้ผมไปคุยกับเขาเขาประเมินเป็นมือเอสเขาลงมือเอสเลยนะ
อ๋อ
อบจ
ทั้งหมดเลยไหมเนี่ยที่มาเนี่ย
แฟกไม่มี
นั่นไปเช็คมือมา
อบตมือเอสแล้วก็คนนี้
ก็คือถ้าเกิดเอ็นรุ่นแพงอ่ะดี
คน เนี้ยคนอ้วน
ฮัลโหล
กับคนเสื้อแดง
เอออยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่กำลังจะกลับ
ไม่ผมบอกได้เพราะเมื่อกี้ถามเขาหมดแล้วว่าใครลง
เออรอก่อน
แล้วก็
เออคนตีเซียสโอ้โหฝ่าโทรมาไลฟ์อยู่
ไม่พี่บอกแล้วว่าพี่อยากจะเอากล้องใหญ่มาแล้ว
ไม่
เคพี่จะกลับแล้วเนี่ยเออ
ก็รอถ่ายรูปให้ทุกคน
ถ่ายรูปให้งาน
ได้
กันน่าจะหล่อหลายช็อต
กันแต่งหน้ามาด้วยนะ
เดี๋ยว
อุ๊ย
โอ๊ย
อันอย่างกัน
ขอไป